รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม กลับมาพบกับรายการวิถีไทยวิถีพุทธ รายการธรรมะยามเช้า ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์นะคะ วันนี้ทางรายการพาท่านผู้ชมมาวัดแห่งแรกของจังหวัดแม่ฮ่องสอน ซึ่งชาวเมืองสามหมอกน้อยคนนักที่จะไม่รู้จัก เพราะอยู่คู่เมืองสามหมอกนานนับร้อยปี วัดที่ทางรายการพูดถึงก็คือ วัดจองคำ พระอารามหลวง และวัดจองกลางค่ะ เรามาฟังเรื่องราวของวัดจองคำพระอารามหลวง จากท่านเจ้าอาวาส พระครูอนุสรณ์ชัยสิทธิ์กันนะคะ
วัดจองคำเป็นวัดแรกประจำแม่ฮ่องสอน ได้ขุดพบหลักฐานตอนที่รื้อวัดเก่า ที่เสาวัด บ่งบอกถึงพศว่า สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นั้นจะเป็นพศของการมาตั้งหมู่บ้านชาวจังหวัดแม่ฮ่องสอน พอดีเป็นชาวไทยใหญ่ นับถือศาสนาพุทธทั้งหมดเลย เวลามีการตั้งหมู่บ้านขึ้นมาชาวไทยใหญ่นี่ก็จะสร้างวัดประจำหมู่บ้านไว้นะ ก็คงจะเป็นไปได้ตามประวัติที่เราสืบทอดกันมา อยู่ต่อมาไม่นาน หลังจากท่านพญาสิงหนาราชา ได้มาทำหน้าที่ในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ได้บูรณะซ่อมแซมหรือว่ารื้อหลังเก่าทิ้งทั้งหมดเลยแล้วก็สร้างหลังใหม่ขึ้นมา เมื่อปีพศสองพันสี่ร้ เก้าสิบหก ได้เพียงประมาณสักสิบ สิบเจ็ดกว่าปี ก็ถูกไฟไหม้ มาไปทั้งหลังเลย หลังจากนั้นเป็นต้นมาก็ สร้างอาคารหลังใหม่ขึ้นมาอีก ก็คือศาลาการประเรียนแห่งนี้ต่อมาไม่นาน ก็คือพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดก็เห็นว่าวัดจองกลาง ซึ่งเป็นที่พักสงฆ์ ยังไม่ใช่วัดนะ แต่ทางนี้เขาจะเรียกว่าวัดก่อนหรือว่าเรียกว่าจองตามภาษาพื้นบ้าน ก็เห็นว่าอยู่ติดกัน ก็เลย รวมเป็นอารามเดียวกันพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็ ยกเป็นอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ
เสนาสนะที่สำคัญต่างๆของวัดจองคำพระอารามหลวง ก็มีเจดีย์วัดจองคำ ชาวไทยใหญ่เรียกว่ากองมู
ก็คือเป็นเจดีย์ที่เขาจะสร้างคู่กับวัดกับศาลาการเปลี่ยนมาของชาวไทยใหญ่ ถ้าเวลาไปสร้างวัดที่ไหนก็จะสร้างเจดีย์ควบคู่กันไป
เจดีย์มีลักษณะคล้ายมณฑปโดยช่างฝีมือชาวไทยใหญ่ รูปทรงจุฬามณี มีความสูง สามสิบสอง ศอก ฐานสี่เหลี่ยม มีมุกสี่ด้าน พร้อมสิงห์ด้านละหนึ่งตัว ประดิษฐานพระพุทธรูปนั่งด้านละหนึ่งองค์ และเริ่มสร้างเมื่อเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สร้างแล้วเสร็จในเดือนมกราคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด สร้างขึ้นโดยศรัทธาขุนเพียร พ่อเลี้ยงจองนุ พิรุณยกิจ และแม่จองเฮือนคณบดี ชาวแม่ฮ่องสอน ในองค์พระเจดีย์ได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุไว้ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มานมัสการองค์พระเจดีย์ด้วยค่ะ
พระอุโบสถนี้ ก็เอาศิลปะแบบพม่ามา ก็ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า บนหลังคาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
อุโบสถเป็นอาคารรูปทรงมณฑป สี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง หก เมตร ยาว สิบสอง เมตร หลังคาเป็นคอนกรีตเสริมเหล็ก รูปพระเจดีย์ห้ายอด ภายในเขียนภาพพุทธประวัติที่ฝาผนัง บานประตูหน้าต่างทำด้วยไม้แกะสลัก
พระประธาน ในอุโบสถนั้น เป็นพระที่ประกอบพิธีหล่อหล่อทองที่ที่วัดนี่แหละ
ทางวัดได้ทำพิธีเททองหล่อขึ้นเมื่อวันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
ส่วนสิงห์สองตัวที่หน้าโบสถ์นั้นก็เป็นฝีมือชาวพม่าสร้างไว้นะ คนพม่าที่มา ตั้งรกรากถิ่นฐานอยู่ที่แม่ฮ่องสอน สิ่งสำคัญภายในวัด ก็มีพระวิหารหลวงพ่อโต วิหารหลวงพ่อโตนี้ เดิมทีแล้วเป็นเจดีย์ คู่กับวัดมาตลอดคราวนี้องค์พระเจดีย์นั้นก็ทรุดโทรมมากไม่สามารถที่จะบูรณะซ่อมแซมได้ ก็เลยต้องสร้างพระประธานองค์ใหญ่ครอบองค์เจดีย์ไว้
วิหารหลวงพ่อโต ภายในเป็นที่ประดิษฐานพระประธานคือหลวงพ่อโต สร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยช่างชาวพม่า เป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่ มีหน้าตักกว้าง สี่จุดแปดห้า เมตร จำลองมาจากพระศรีศากยมุนี หลวงพ่อโต ที่วัดสุทัศน์เทพวราราม วิหารแห่งนี้มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบไทยใหญ่ผสมฝรั่ง อาคารมีผังเป็นรูปตัว แอล ผนังก่ออิฐถือปูน ประตูหน้าต่างตอนบนโค้ง ประดับลวดลายแบบสถาปัตยกรรมตะวันตก หลังคามุงสังกะสี เชิงชายมีลูกไม้ฉลุแบบขนมปังขิงค่ะ
ที่ญาติโยมมาก็จะมาดูในด้านของปานซอยที่เป็นลายฉลุบนหลังคา บนหลังคาวัดหาดูที่อื่นไม่ได้ นอกจากที่มี คนไทยใหญ่อยู่
ก็ยังคงสภาพ เก่าๆเดิมๆไว้อยู่อยู่เหมือนกันเกี่ยวกับวิถีพุทธวิถีการนับถือศาสนาของชาวไทยใหญ่ ไม่ว่าจะเป็น เทศกาลงานบุญต่างๆเกี่ยวกับไทยใหญ่ เรื่องปอยสั่งลองแล้วก็กิจกรรมอย่างอื่น ที่ว่าเป็นรูปลักษณ์ของชาวไทยใหญ่ก็จะอนุรักษ์ไว้อยู่เด็กอายุ สองสาม ขวบหรือว่า สี่ห้า ขวบที่เดินได้อะไรเนี่ยพอที่พูดได้นี่พ่อแม่ก็จูงเข้าวัดละ กิจกรรมของภายในวัด ปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติห้าธันวามหาราช แล้วก็ปฏิบัติธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา ประจำทุกปี ถวายข้าวมัทุปายาตก็เป็นเดือนเก้าประจำทุกปี อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลซึ่งมีชื่อบุญนี้ว่ากตัญญูกตเวทิตาลำลึก เกี่ยวกับบุรพาจารย์ที่ล่วงลับไป และกิจกรรมอย่างหนึ่ง ของวัดที่จัดอยู่ทุกปีก็คือ งานนมัสการหลวงพ่อโต
ส่วนวัดจองกลางเปรียบเสมือนเป็นวัดแฝดกับวัดจองคำพระอารามหลวง ด้วยตั้งอยู่ในกำแพงเดียวกัน เมื่อมองจากด้านหน้าวัดจองคำจะอยู่ทางซ้ายมือ ส่วนวัดจองกลางจะอยู่ทางขวามือ วันนี้ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสเมตตาเล่าประวัติความเป็นมาของวัดจองกลาง และเรื่องราวต่างๆภายในวัดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยค่ะ
วัดจองกลางแห่งนี้ ดั้งเดิมแล้วจะเป็นที่ ให้ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมก็คือพ่อพ่อศีลแม่ศีลที่เขามา มาปฏิบัติธรรมที่วัดจองคำก็ดีมาปฏิบัติธรรมที่วัดจองใหม่ก็ดีก็จะสร้างเป็นที่พักของพ่อศีลแม่ศีล แล้วก็ไม่นานก็มีพระภิกษุจากพม่าท่านก็มา จำวัดอยู่ที่วัดจองกลาง
คือพระอาคันตุกะที่มาจากพม่า ก็จะมาพักสถานที่แห่งนั้นเพราะว่าแม่ฮ่องสอนติดกับชายแดนพม่า พระอาคันตุกะส่วนมากจะเป็นพระพม่า แล้วตรงนั้นก็อยู่ตรงกลางพอดีก็เลยชื่อว่าจองกลางคำว่าจองก็แปลว่าวัดนั่นแหละ
ได้ชื่อว่าวัดจองกลางเพราะว่าอยู่ระหว่างสองวัดก็คือวัดจองคำกับวัดจองใหม่
ที่วัดจองกลางมีเจดีย์ประธาน เป็นเจดีย์ทรงเครื่องแบบมอญ บนยอดประดับฉัตรสามชั้น มีกลุ่มเจดีย์สี่ทิศล้อมรอบ องค์เจดีย์ก่ออิฐถือปูน ทาสีขาว ส่วนลายปูนปั้นที่องค์เจดีย์ทาสีทอง ในยามค่ำคืน เมื่อประดับไฟ สีทองก็จะเปล่งรัศมีสวยงามยิ่งนักค่ะ
องค์พระเจดีย์แล้วก็วัดแล้วก็โบสถ์สามอย่างนี้ถ้าเราไปในวัด ในเขตของพม่าก็ดีในเขตของไทยใหญ่ก็ดีเนี่ยเราจะเห็นในวัดทุกวัดเลยฮะจะมีสามอย่าง องค์พระเจดีย์ที่อยู่ทางหน้าวัดจองคำแห่งนี้ก็อายุก็ประมาณร้อย ร้อยกับสองปีก่อนที่จะสร้างองค์พระเจดีย์เนี่ยได้อัญเชิญพระธาตุของพระโมคคัลลานะ มาบรรจุไว้ที่ ในองค์พระเจดีย์
สถานที่แห่งนี้คือวิหารใหญ่ของวัด เป็นอาคารอเนกประสงค์ คือเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ใช้ประกอบพิธีในการทำบุญ มีการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์ รวมทั้งเป็นหอฉัน และก็เป็นกุฏิของเจ้าอาวาสด้วย ลักษณะเด่นของอาคารที่ชาวต่างชาติมักมาเยี่ยมชมก็คือ การซ้อนชั้นหลังคา นอกจากจะยกคอสองแล้ว ยังยกจั่วซ้อนชั้นบนคอสองอีกทีหนึ่ง ที่ปลายขอบชายคาตกแต่งด้วยลายฉลุสวยงามค่ะ
วัดจองกลางแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นในด้านของสถานที่ท่องเที่ยวก็จะมีถ้าญาติโยมขึ้นมาบนศาลาการประเรียนนี้ก็จะเข้ามากราบพระอินสารทำไมถึงชื่อว่าพระอินสารเพราะว่าเป็น ไม้ไม้ไร่มงที่มาสารโดยที่ คนคนสารเนี่ยบอกว่าเหมือนกับว่ามีมาเข้าฝัน แล้วก็สร้างแต่ละแต่ละชั้นจากไม้ เส้นเล็กๆฮะแล้วก็มาสานกัน สวยงามเหมือนอย่างที่เห็นนะถือว่ามีแห่งเดียวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนฮะที่เป็นพระอินสารฮะ ที่วัดจองกลางแห่งนี้ฮะ อย่างญาติโยมที่เข้ามาในวัดจองกลางแห่งนี้เราจะเห็นว่า วัดทำไมมันมีเป็นหลังเป็นหลัง ครับ ที่มันเป็นหลังเนี่ยเพราะว่าเจ้าภาพไม่ใช่คนเดียวกันอย่างเรามาเห็นวัดจองคำก็ดีวัดจองกลางก็ดีนะฮะที่เราจะขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีว่าพ่อจอง พ่อจองซอก็หมายถึงว่าพ่อจองเนี่ยได้สร้างวัดถวายไว้ในพระพุทธศาสนาก็จะเป็นชื่อนำหน้าว่าพ่อจอง
ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้พาทางรายการเข้าไปชมห้องพิพิธภัณฑ์ พร้อมอธิบายเรื่องราวต่างๆในพิพิธภัณฑ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยค่ะ
ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ ชุดพระเวสสันดรชาดกฮะก็จะมี ในปางที่ท่านได้ ถวายหรือว่าให้ทานคนสมัยก่อนเนี่ยที่จะรักษาไว้ซึ่งเนื้อไม้ก็คือการทาสี การลงรักแล้วก็ทาสีแล้วก็จะมีการติดกระจกให้มันดูสวยงามคนสมัยก่อนนี่คือจะไม่รีบเร่ง อย่างว่าญาติโยมที่จะ ทำสร้างพระหรือว่าสร้าง ตุ๊กตาเพื่อถวายไว้ในบวรพระพุทธศาสนาเนี่ยแค่ว่ามีแรงศรัทธาแล้วก็ ราคาจะไม่คุยกันเพราะว่าถ้าเสร็จแล้วก็คือ จะไม่ไปเร่งว่าต้องให้เสร็จวันนี้วันนี้นะจะไม่เป็นอย่างนั้นฮะก็จะให้นายช่างได้แสดงฝีมือเต็มที่เลย ครับอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นตุงหรือว่า ตำผ่อนสร้างขึ้นเพื่อ ทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไป ที่เรามองเห็นนี่คือจองพลาโดยความเข้าใจของคนสมัยก่อนว่า พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านขึ้นไป จำพรรษาชั้นดาวดึงส์แล้วก็การเสด็จลงมาจาก สวรรค์เนี่ยก็คนไทยใหญ่เนี่ยถ้าสร้างจองพลาไว้หน้าบ้านก็เหมือนกับว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านเสด็จลงมาที่หน้าบ้านของตัวเอง พระคัมภีร์หรือว่าธรรมบทต่างๆก็จะเขียนไว้ในใบลานแล้วก็ลงด้วย ลงรักปิดทองแล้วก็ติดกระจก แต่งว่าความสวยงามของ สีสันแล้วก็ทำอย่างไรที่จะทำให้พระคัมภีร์เนี่ยอยู่ได้นานที่สุด ถ้าบูชาพระในจังหวัดแม่ฮ่องสอนที่เรารู้จักกันก็คือองค์พระบัวเข็มฮะลักษณะของพระบัวเข็มนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือจะมีบัวอยู่อยู่บนบนหัวของท่านนะครับปิดปิดบนหัวเลยแล้วก็จะมีเข็มตามตัว แต่ละ ประมาณเก้า เก้าเข็มนะครับ ก็ถือว่าใครที่ได้บูชาองค์พระบัวเข็มก็ในด้านของความชุ่มเย็น นะครับความชุ่มเย็นแล้วก็ ทำให้ร่มเย็นเป็นสุข
และสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญและเป็นไฮไลท์ของวัดจองกลาง นั่นก็คือแผ่นกระจกเขียนสีค่ะ โดยจะเขียนเป็นเรื่องพระเวสสันดรชาดกและพุทธประวัติ ตลอดจนภาพแสดงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนสมัยก่อนหลายสิบภาพ มีคำบรรยายใต้ภาพเป็นภาษาพม่า และมีบันทึกบอกว่าเป็นฝีมือช่างไทยใหญ่จากมันดาเลย์ กระจกเขียนสีเหล่านี้ติดอยู่บริเวณฝากั้นห้องเจ้าอาวาส บนจองวัดจองกลางค่ะ
ภาพเพ้นกระจกที่ไม่มีที่อื่นจะมีแค่ที่วัดจองกลางที่เดียว รูปภาพทุกรูปเนี่ยถ้าธรรมดาก็คือจะเขียน ตรงหน้าใช่ไหมฮะกระจกหน้าแต่ว่าอันนี้คือเขียนจากข้างหลัง แล้วก็เอามาโชว์ด้านหน้า
การทนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ต้อง มีองค์ประกอบทั้งสี่ประการด้วยกันนะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา บริษัททั้งสี่นั้น เป็นเป็นหัวใจเป็นหลักสำคัญอย่างยิ่งที่จะให้ศาสนา พุทธนั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วก็มีอายุสืบทอดต่อไปตราบใดที่บริษัททั้งสี่ยังมั่นคง แล้วก็ยังเป็นปึกแผ่นอยู่ศาสนาพุทธนั้นก็จะมีอายุยืนตลอดไปนะไม่มีอะไรที่จะมาทำลายได้ อย่างการ จัดรายการนี่ก็เหมือนกันก็เป็นการเผยแผ่ประกาศ สัจธรรม และก็วิถีพุทธ มอบให้แก่ผู้ได้ทัศนาเห็น หาได้หาได้รู้ได้ปรากฏขึ้น นี่ก็เป็นถือว่าเป็นหลักแห่งการประกาศศาสนาเหมือนกัน ก็ขอฝากให้ ท่านผู้ฟัง ได้ ประพฤติปฏิบัติ แล้วก็ ซึมซับในฐานะของเราเป็นชาวพุทธ ซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่ อยู่ในเครือข่ายของบริษัททั้งสี่ ได้ทำหน้าที่ในการรักษาดูแล สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร
ท่านผู้ชมคะ เรื่องราวใดๆที่คนเราได้ประสบพบเจอเป็นครั้งแรก ก็มักจะกลายเป็นเรื่องราวที่สำคัญ ซึ่งประทับติดตรึงอยู่ในความทรงจำตราบนานเท่านาน ดังเช่นเรื่องราวของวัดจองคำ และวัดจองกลาง วัดแห่งแรกของแม่ฮ่องสอน ที่กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจ และศรัทธาของเมืองสามหมอก นับตั้งแต่อดีตจวบจนปัจจุบันค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ทางรายการวิถีไทยวิถีพุทธต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ